สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะไป vlog ที่ <laughs> ว่าเราจะไป outlet ก่อนใช่ไหมหลังจาก outlet เสร็จแล้วก็มีแผนว่าจะไปต้าเซอร์อยู่แถวจีเหมยเฉยซุนมันเป็นจริงๆมันเป็นที่ที่เราเคยไปแล้วแต่ว่า วันนี้ก็คือว่าจะไปอีก มิ้นท์ให้หน่อย คนติดเกมหนึ่ง คนติดเกมสอง นี่ค่ะทุกคนก๋วยเตี๋ยวหมูกรอบของเรา ว้าวน่ากินมากหมูกรอบที่นี่อร่อยมาก เรากำลังจะปรุงก๋วยเตี๋ยวนะคะทุกคน อันนี้คือจิ๊กโฉวส่วนอันนี้คือลาดเจียวพริกแบบเนี้ยพริกน้ำมันนะทุกคน แบบสไตล์จีนเลย คนที่เนี่ยนะเขาจะไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวกับพวกน้ำส้มพริกน้ำปลาอะไรอย่างเงี้ย แต่ที่นี่เขาจะกินกับ จิ๊กโฉวค่ะทุกคน นี่เต้าหู้ นะคะนี่ ถึงมันจะดูบางนะ มันก็บางจริงๆแหละ แต่แบบคือมันอร่อยมากทุกคน น้ำซุปคือแบบที่สุด ที่สุด อันนี้เส้น อันนี้จะเป็นเส้น feel เส้นขนมจีนอะนี่รู้สึกว่าเส้นเนี้ยไปกินกับขนมจีนน่าจะอร่อยแบบพวกกินกับแกงเขียวหวานเลย มันเค็ม มันเค็มมันนัว มันแบบ คือมันรสชาติแบบ มันเป็นก๋วยเตี๋ยวที่รู้สึกว่ามันไม่เหมือนกับที่บ้านเราอะ อันนี้คือน้ำอเมริกาโน่ว่านหาง อะไรใหม่ๆมากเพราะว่านี่เกิดมานี่ไม่เคยกินมาก่อน แต่จะมาลองชิมมันเข้ากันไหมสั่งแบบไอ้นี่นะเวยเถียงน้อยหวานน้อยหวานน้อยน้อย อาจจะยัง ไม่รู้แต่ I love it ขอชิมหน่อย มันขมอเมริกาโน่แบบพอดี แล้วหวานของว่านหางมันทำให้อเมริกาโน่อร่อยขึ้น I love it นี่เนาะ <laughs> อีมินมันต้องบอกก่อนว่าอีมินไม่ใช่คนกินกาแฟไง มันก็เลยอาจจะไม่อิน ทุกคนแล้ววันนี้เป็นวันที่อากาศร้อนมาก ตั้งแต่อยู่กัวชิงมารู้สึกวันนี้ร้อนที่สุดเลยดูแดดดิ พระเจ้าช่วย ทุกคนดูอันนี้คือสภาพเรารอรถ ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราได้รถมาแล้ว สิ่งเดียวที่ขาดไม่ได้เวลาขึ้นรถนะคะ คือยาดมค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโป๊ยเซียน หงไทยอะไรก็ตามแต่ ทุกคนควรมีนะคะ ถ้าทุกคนมาประเทศจีน <sighs> ไม่ที่แบบ อันนี้คือแบบสดชื่น ดมแล้วได้โลกใหม่ นี่นะคะรองเท้ามิ้นที่มิ้นใส่อยู่ แล้วดูตอนนี้ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราออกมาจาก outlet แหละ สรุปนะ รวมเลย3คนไม่มีใครได้อะไรเลย ซึ่งตอนแรกอันนี้คิดว่านี่จะได้แบบยังไงก็ได้ที่รองเท้ามันไม่ได้ลดเยอะบวกอะมันไม่ได้สวย3ไม่ได้สนใจ อาจจะเพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีรองเท้าหรือว่าอะไรที่สนใจก็เลยแบบว่า ไม่ได้อะไรกลับมามิ้นนะ ตอนแรกอะเล็งของคาเมลแต่รู้สึกว่าอาจจะยังไม่ใช่ อาจจะยังนะอาจจะยังโอเคสรุปก็คือไม่มีใครได้เลยเรากำลังจะไป ตาเชอร์ซึ่งมันเป็น feel แบบ feel มันจริงๆมันคือชิกุรุที่เราคุ้นเคยกันดีอยู่แล้ว แต่ว่าอันนี้เราจะไปในโซนที่เรายังไม่เคยไปทุกคนมันก็เลยจะแบบ ไม่รู้จะเป็นยังไงตื่นเต้นนิดนึงไปดูกันเย้ตอนนี้เรามาถึงตาเชอร์แล้วทุกคนคนเยอะมากแบบเยอะมาก
Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白。第一次见面，你的开场白，没有彩排，但却意外可爱。晚风吹过来，雾气散开，眼神在交换。我世界按部就班的状态，遇见你的瞬间明亮起来，乌云都散开，没什么阴霾，有你在。Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白。流星划过窗台，抹上极光的色彩。你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。
我要一个一个，
一份嘿，
啊，一份。
好啊，那个海蛎炸也很好吃，要不要？
不要吧，就要这个。
银河里星星彼此在呢喃，只要你和我轻轻抬头看，就能把海全部装进宇宙的口袋。晚风吹走我的迟疑躲闪，月光洒下，只想对你依赖。夜色还浪漫，时间变很慢，有你在。Baby you are my light，你点亮我的爱。Forever shine，命中注定的安排，我明白，流星划过窗台，抹上极光的色彩。哦，你的存在把我的夜空填满，多绚烂，烟花在盛开。不再孤单，朝着约定的彼岸。
钱啊？ฮะ 30。 คือทุกคนอันเนี้ยปกติมันไม่ถึง10หยวนเว้ยแต่ว่าอันเนี้ยในราคา30หยวน150อ่ะ คือกูงงมากเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าเทศกาลก๋วยชิ่งคนมันเยอะมันเข้าใจได้แล้วกูไม่เข้าใจไง
ทุกคนมันมืดนิดนึงนะเพราะตอนนี้มืดละเราขอมา recap หน่อยคือแบบทั้งวันเนี่ย เอาเริ่มต้นเลยนะคือทุกอย่างมันดีมากวันนี้คือแบบ good day สุดๆจนกระทั่งเราไปเจอร้านขายเต้าหู้อีเต้าหู้เทียเต้าฝูอันนั้นอะอีที่มันขายอยู่ข้างทางอยู่แถวหลงเจ้าเสือแม่มันรู้ไหมปกติอะเขาขายในราคาไม่ถึง10หยวนทุกคนไม่เกิน10หยวนแน่นอนแต่ให้จะอยู่ที่แพงแค่ไหนก็ไม่เกิน10หยวนเลยแต่ว่าวันนี้เราไปซื้อใช่ไหมคือปกติอะนี่วันนี้เป็นไรไม่รู้นี่ลืมถามราคาก่อนเนาะใช่เออวันนี้ลืมถามราคาว่าแบบตัวเฉียงอันนี้ไม่ได้ถามวันนี้แบบอยากกินก็เลยแบบอ่ะซื้อเลยเอาเสี่ยวเฟิร์นมาเอาอีเฟิร์นสรุปเขาบอกว่าอ่ะ30块钱แล้วก็อึ้งก่อนช็อตแรกก็เลยถามซ้ำจริงเหรอใช่30จริงเหรอเขาบอกว่า30块钱แล้วก็แบบเฮ้ย มันไม่น่าใช่เนาะก็เลยถามอีกรอบแล้วเขาก็ยังบอกว่า30หยวนแล้วถามอยู่ประมาณ5รอบเออแล้วคือจนเขาอะแบบบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติเพราะช่วงนี้มันเป็นเทศกาลกัวชิ่งไงมันเป็นเรื่องที่เหลียวเจียหนังเหลียวเจียทักจะมาสวนแล้วฉันก็แบบ เหลียวเจียอะไรไม่เหลียวเจียค่ะหนูลูกมันแพงเกินราคาแบบอันนี้คือขายกะเอารวยคือแบบอันนี้คือไม่ได้อะไรนะแต่นี่รู้สึกคือกดราคาเกินอะคือแบบว่ามันไม่ใช่ราคานี้นะทุกคนทุกคนรู้โลกรู้แต่ทำไมคุณพี่ยังกล้าขายราคานี้นี่ไม่เข้าใจ อ่ะทุกคนต่อมานะ เนี่ยที่นี่ก็จะพบเสียงแปลได้เป็นเรื่องปกติ <laughs> เพราะคนที่นี่บีบกันฉ่ำอ่ะต่อมาเรื่องต่อไปคือเรื่องตอนแรกอะเรา打车กันใช่ไหมแล้วพอ打车เรียกรถอะเรียกรถมารถ21นาที เพราะอาจจะเข้าใจได้เพราะช่วงนี้เป็นช่วงไอ้นี่เนาะเทศกาลคนเยอะรถเยอะรถติดกว่ารถจะมาก็เลยคิดว่าโอ้งั้นก็ขี่รถไหมสาวรถมากันเถอะเนาะทุกคนอะไรเงี้ยทุกคนก็เห็นด้วยสุดท้ายสาวรถมาทุกอย่างก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรจนกระทั่งเราขับไปถึงตรงไปเหมือนทุกคนก็คือถึงสถานที่ที่เราจะลงใช่ไหมแถวนั้นไม่มีที่จอดไม่มีที่จอดรถของรถสีฟ้าที่เราขับอยู่ เราก็เลยต้องแบบ หาที่หาเปลี่ยนไปหลายที่ก็ไม่มีและอีกอย่างรถของฉัน รถนี่快没电了快没电了ดังอยู่อย่างนั้น แล้วสุดท้ายนะขับมาได้ถึงนิดนึงไม่เปี้ยนจริงๆทุกคนรถดับอีกกูต้องเข็นอีกเหนื่อยอีกชีวิตอะคือแบบทำไมมันต้องเกิดแต่กับนี่ก็ไม่รู้คือวันนี้เหนื่อยแทบจะตายอยู่แล้วแต่ก็ยังไม่จบ สุดท้ายก็ขับออกมาอยู่ดีขับรถไม่ใช่ขับเข็นรถออกมาแล้วมาจอดตรงนั้นเหมือนแล้วก็กำลังเดินกลับไปที่เดิม ชีวิต